สวัสดีค่ะ มาเบิ่งสวนพุชชู เอาเขาเอิ้น บ้านเฮาเอิ้นผักแป้น ผักแป้นเพิ่นงามงามจ้ะ ผักแป้นงามคัก พุ้นน่ะ สามสวน ผักแป้น สามหนาน ของป้าข้างบ้าน อันนี้เพิ่นกำลังถอนออก ใบงาแกนิบ ดินเพิ่นดีดีนี่ ดินดี 여기는 좋아 안 똑같아 우리나라 흙. 네, 좋아요. ดินเพิ่นดี เพิ่นถอนออก เพิ่นสิปลูกผักกาด อันนี้หอมใหญ่ อันนี้หอมใหญ่ นี่ต้นมันน้อยอยู่ ต้นมันน้อย อันนี้ต้นใหญ่แล้ว หอม บ้านเจ้า เขาเจ้านิยมกินหอมใหญ่ นี่ล่ะจ้า เอฟซี สวนผักเกาหลี ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นก็สิพากันเข้าฮั้วเข้าสวน อันนี้ผักหอม หอมใหญ่ นี่เพิ่นก็สิถอนไปกินเรื่อยๆ นี่ถืกฝนมันสิล่ม เบิดหุ่นนี่ก็กินหุ่นนี่ บ้านเพิ่นเป็นจั่งซี้ล่ะ อันนี้เพิ่นสิเตรียมปลูกผักกาดเฮ็ดกิมจิ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว ซั่วหิมะตกอะ ได้กินพอดี ผักกาด มันถอนต้นงาออก ถ้าถืกใจจั่งใดก็กดชอบกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เอฟซี ขอบคุณค่ะ